สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในมัทธิวบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด นะครับผมให้หัวข้อมาว่าท่าทีสองขั้วเมื่อเห็นฤทธิ์อำนาจของพระคริสต์นะครับในพระคัมภีร์ได้บันทึกบอกอย่างนี้ว่าคนตาบอดคนง่อยพากันมาเฝ้าพระองค์ในบริเวณพระวิหารพระองค์ได้รักษาเขาให้หายแต่ในพวกปุโรหิตกับพวกธรรมจารย์ได้เห็นการอัศจรรย์ที่พระองค์ทรงกระทำท่านได้ยินหมู่เด็กร้องในบริเวณพระวิหารว่าโฮสนาแก่ราชโอรสดาวิดเขาทั้งหลายก็พากันแค้นเคืองเขาทั้งหลายจึงทูลพระองค์ว่าท่านไม่ได้ยินคำที่เขาร้องหรือพระเยซูตรัสว่าได้ยินแล้วท่านไม่ยังไม่อ่านหรือว่าพระองค์ทรงกระทำให้คำสรรเสริญแท้จริงออกมาจากปากของเด็กและทารกที่ยังไม่หย่านมพระองค์จึงทรงละจากเขาเสด็จออกไปจากกรุงไปประทับอยู่ที่หมู่บ้านเบธานีในพระคัมภีร์ตอนนี้จะสังเกตว่ามีคนสองกลุ่มครับกลุ่มแรกก็คือพวกแค้นเคืองอีกกลุ่มก็คือเป็นพวกที่สรรเสริญกลุ่มแค้นเคืองนั้นเกิดจากอะไรครับปกติพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ก็ทรงเข้าไปรักษาคนเจ็บไข้ได้ป่วยทุกที่ทุกแห่งอยู่แล้วไม่ว่าพระองค์จะไปที่กาลิลีพระองค์จะไปที่ ซีเรียฟีนิเซียหรือที่ไหนๆพระองค์ก็จะเป็นผู้ที่จะทรงรักษาคนเจ็บไข้ได้ป่วยทำหมายสำคัญเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ แต่ว่าในตอนนี้พวกเขาแค้นเคืองพระองค์เพราะอะไรครับเพราะคำสรรเสริญที่เกิดขึ้นเนี่ยโฮสนาแก่ราชโอรสดาวิดอาจจะทำให้โรมันโกรธ เพราะว่า โรมันถือว่าคนนี้จะกลายขึ้นมาเป็นกบฏเขาอาจจะส่งกองทหารมาปราบปรามประชาชนก็ได้ดังนั้นเองเขาเขาก็แค้นเคืองเกิดขึ้นว่าทำไมไม่ระมัดระวังคำพูดอีกประเภทหนึ่งก็คืออิจฉาแน่นอนว่าพวกแค้นก็แบบแบบหนึ่งก็มีอีกพวกหนึ่งก็อิจฉาอิจฉาเนี่ยนะครับเพราะว่าคำสอนพวกเขาไม่ได้เรื่องขาดสิทธิอำนาจขาดชีวิตขาดคนที่จะฟังด้วยนะครับ แต่คำสอนของพระเยซูคริสต์เจ้าเต็มไปด้วยพลังแถมพระองค์ยังทรงตรัสว่าพวกเขาอยู่เสมอพระองค์เขาไม่ค่อยชอบคำสอนของพระองค์ยิ่งกว่านั้น เขาคำสอนของเขาไม่มีฤทธิ์อำนาจของพระเจ้ารับรองหมายสำคัญไม่เกิดขึ้นกับเขาเมื่อพระองค์ทรงรักษาคนเขาก็โจมตีพระองค์ว่าพระองค์รักษาคนด้วยอำนาจของเบเซบูลนะในมัทธิวบทที่สิบข้อยี่สิบห้าแล้วขอบคุณพระเจ้าครับที่สำคัญ คนตามพระเยซูคริสต์เจ้าไปทั้งที่พระเยซูเป็นลูกช่างไม้และเป็นคนธรรมดาธรรมดาไม่มีการศึกษาสูงแถมยังมีสาวกที่ตามพระองค์มาการศึกษาไม่มีด้วยอีกอีกประการหนึ่ง คนกำลังตามคนไม่มีการศึกษาแต่ พวกเขาที่จบการศึกษาสูงทางด้านธรรมบัญญัติกลับไม่มีใครฟัง และเขาตกลงกันว่าใครตามพระเยซูจะต้องถูกอัปเปหิจากกลุ่มพวกเขา นั่นมันเหมือนกับว่า เขาเขากำลังรู้สึกว่าศาสนายิวกำลังถูกลดเกรดไปเพราะผู้นำคนที่กำลังพูดนั้นเป็นพวกที่ไร้การศึกษานั่นคือพวกที่หนึ่งครับพวกแค้นเคืองพระเยซูพวกที่สองคือพวกสรรเสริญพวกสรรเสริญเป็นใครครับคนตาบอดคนง่อยเราจะสังเกตว่าคนตาบอดคนง่อยเยอะมากเพราะอะไรครับเพราะคนตาบอดกับคนง่อยมักจะเป็นคน ขอทาน และคนขอทานก็จะมาตอนไหนล่ะครับพวกเขามาตอนที่จะมีคนเยอะๆและเมื่อเขาเข้ามาเขาต้องต้องการรับการรักษาจากพระเยซูคริสต์เขาก็ได้เข้ามาหาพระองค์ดังนั้นเองเราขอบคุณพระเจ้าครับคนส่วนใหญ่เป็นคนกลุ่มกลุ่มที่ไร้เกียรติในสังคม คนเจ็บไข้ได้ป่วยเหล่านี้น่าสงสาร นะครับแล้วก็มีเด็กๆก็เป็นกลุ่มที่ไม่มีความเกลียดชังไม่มีความผิดความบาปนั่นคือคำสรรเสริญที่พระเยซูคริสต์เจ้าทรงปรารถนาจากคนที่เข้าใจในพระคุณของพระองค์อย่างชัดเจนและเข้าใจในความยิ่งใหญ่ของพระองค์ชัดเจนเหมือนกับเด็กๆเหล่านั้นที่ตื่นตาตื่นใจกับสิ่งที่พระองค์ทรงทำและสรรเสริญพระองค์เพราะพระคุณของพระองค์เช่นเดียวกันครับเมื่อเราเองเห็นฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าเราจะสรรเสริญพระองค์แบบ คนง่อยคนตาบอดเหล่านั้นและเหมือนกับเด็กเหล่านั้นที่ออกมาเพราะเข้าใจพระคุณของพระเจ้าพระคุณที่ทรงไถ่และพระคุณที่ทรงประทานให้กับเราวันต่อวัน และพระคุณซ้อนพระคุณขอพระเจ้าอวยพรเราครับ